ล่าสุดน้องลิซ่าถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดินชิลเกิน เวียดนามก็แค่ปากซอยจริงๆ หลังจากที่มีคลิปมีภาพของน้องลิซ่าอยู่ที่สนามบินเติ้นเซินเยิร์ดกรุงโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม เห็นเต้ากำลังนั่งกินขนมปังเวียดนามอยู่นะคะนั่น ซึ่งสำหรับโมเมนต์ตอนที่น้องอยู่ที่สนามบินเวียดนามก็รู้สึกว่าน้องเป็นซุปตาระดับโลก แต่ว่าได้เห็นโมเมนต์นั่งกินขนมปังเนี่ยเป็นชีวิตธรรมดาธรรมดาเนาะเอ็นดูจริง ๆ เลยค่ะ ซึ่งก็มีข้อสงสัยมากมายค่ะว่าน้องลิซ่ากลับไทยหรือว่ากลับเกาหลีเลย ล่าสุดสรุปว่าหลังจากที่สาวๆมาช้อปปิ้งกันก็คือเป็น one day trip ที่แท้ทรูเพราะล่าสุดเต้าลิศถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีคลิปตอนที่น้องลิซ่าถึงไทยแล้วค่ะ เดินชิลๆเลย พร้อมกับหอบของที่ช้อปปิ้งมาอย่างมากมาย สรุปว่าตอนนี้น้องลิซ่าถึงไทยแล้วนะคะ ก็คือน่าจะอยู่ไทยต่อ แต่ว่าสำหรับเรื่องที่ว่าจะกลับเกาหลีนั้นที่มีข่าวออกมาว่าน้องลิซ่าจะบินเกาหลี ก็ต้องรอติดตามค่ะว่าจะบินตอนไหน อย่างไรถึงประเทศไทยแล้วก็ขอให้พักผ่อนมากๆนะคะ รอติดตามทริปต่อไปของเต้าลิศนะ